สวัสดีครับ เอฟ ซี แฟนช่องทุกทุกท่านนะครับมื้อนี้ผมพอยอดว่านเก้าสิบเก้ากสิได้สัมภาษณ์พ่อค้านะครับพ่อค้าที่เพิ่นให้เลขงวดก่อนนั่นนะครับ เป็นเลขวิ่งงวดก่อนนั่นก็ถึกเต็มๆเลยนะครับ จับคู่ให้เขาเต็มๆเลยนะครับก็งวดนี้เพิ่นก็มาแล้วนะครับ เพิ่นก็สิขอสัมภาษณ์เพิ่นนะครับ แต่ว่าพ่อค้าเพิ่นก็บ่อยากให้ไทยให้เพิ่นลงนะครับ เพราะว่าเพิ่นไปคนไปไปหลายบ้านมีลูกค้าหลายบ้านย่านลูกค้าถามจังซั่นซี่ไหมครับ เพิ่นก็เสียเวลาก็มีที่นี่แหล้วนะครับ เพิ่นก็มาให้สัมภาษณ์ก็เลยบ่ได้ถ่ายตัวเพิ่นลงนะครับก็เพิ่นสิให้แนวทางจังใดในงวดนี้ก็ไปฟังนำกันนะครับเข้ามาแล้วกดติดตามนะครับเด้อเพื่อเป็นกำลังใจนะครับก็ไปฟังการสัมภาษณ์พ่อค้าพร้อมๆกับผมเลยนะครับ ตามผมมานะครับสวัสดีครับพ่อค้าครับ
ครับ สวัสดีครับ
ครับก็เพราะว่าบ่เห็นกันโดนแล้วเนาะหลายมือแล้ว
ครับผม
โอ้แต่เลขงวดก่อนนี่โอ้เขาเต็มๆเลยเนาะเพราะว่าก็มี
ครับ
เอฟ ซี ถามหาอยู่ไหมโอ้ยเลขพ่อค้าเพิ่นตามให้ในเด้อเพิ่นว่า
ครับ ครับ
ก็เลยก็รอกันอยู่หลายมืออยู่ดิ
ครับผม
บ่เห็น เมื่อวานก็ไปแต่เมื่อพุ่นก็ว่าจักสามมื้อยังสิมาท่านว่ายายก็ว่าก็เลย ไปเทถนนคอนกรีตอยู่ให้ปู่ตากับองค์พระอยู่ทางวัดเนี่ย
ครับผม
ไปแต่เช้ากลับมานี่ยัดยัดบ่พอ
ครับผม
เพราะว่าบ่ได้เลขโทรไว้
ครับ ครับ
เออก็เลย ผู้ เอฟ ซี ก็ถามตามให้เด้อเพิ่นได้จังไดเพิ่นวิ่งจังไดเพิ่นว่าก็เลยอยากถามพอดีครับมื้อนี้ก็โชคดีเนาะ
ครับผม
ถือว่าได้เห็นกัน
ครับ
เอาไปจังไดก็หลายมื้อคือยังบ่เห็นหน้าหลายมื้อแล้ว
ไปขายของทั้งดงหมดแล้วครับ
โอ้ขึ้นทางดงติแต่คิดว่าโอ้ยเรามีภารกิจอันใดยากเนาะบ่เห็นคุยกับยายอยู่ว่า
ครับ ครับ
โอ้ก็คือได้ใครดีพอสมควรเนาะ
ครับพอได้ขายครับ
ครับเออ
นำลูกค้าขาประจำ
เออ ค้าประจำเออ
ครับ
กันตาบ่ลูกค้าประจำก็เลยบ่บ่เห็นบ่รู้จักนำกันเนาะ
ครับ
แต่กี้เขาก็เห็นกันมาโดนแล้วเด้แต่ว่าก็บ่ได้ถามกันเรื่องนี้เนาะ
บ่ได้ถามกันจักเที่ย
ก็เลยบ่รู้จักว่ามีเลขเด็ดมีเลขกันคำนวณนะ
ครับ
แต่ว่าก็แม่นพอสมควรเนาะเท่าที่
ครับผม
เท่าที่อันให้มางวดก่อนเห็นไหม
ครับ
เอออันนี้ก็งวดนี้เขาเขาคือเขาเนาะ
ครับ
แต่ว่างวดนี้ก็
วันนี้มีสี่คู่
เออมีสี่คู่แต่ว่าตัวเน้นนี่ตัวขีดเส้นใต้ไว้เนาะ
ครับ
ครับก็ครับก็เลขพ่อค้านะครับเลขพ่อค้านะครับ ในงวดวันที่สองพฤษภาคมหกหกนี่ก็บนล่างนะครับ วิ่งเจ็ดขีดเส้นใต้ไว้กับสี่นะครับ เพิ่นจับคู่ให้นะก็มีสามเจ็ดเก้าเจ็ดห้าสี่หกสี่นะครับ ตัวเพิ่นขีดเส้นใต้ไว้ก็คือ มั่นใจในตัวขีดเส้นใต้ไว้คือสามเจ็ดหกสี่นะครับ
ครับ
ครับก็นี่ก็เป็นเลขพ่อค้าของ
เอฟ ซี บ่มักนำก็
ครับ
ซื้อมาทุกตัวก็ได้
ครับกันตา เอฟ ซี นะครับ ที่เห็นแล้วกับกัน
บ่มัก
คันบ่มักก็บ่เป็นหยังก็ผ่านนะครับคันถ้ามักกันในตัวขีดเส้นใต้นี่ก็ให้พิจารณาเบิ่งครับเด้อพิจารณาย่านเบิ่งเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลเนาะ
ครับ
เพราะว่าสิ่งนี้มันก็ เข้าหรือหลุดนี่ก็ เป็นของธรรมดาเนาะ
ครับผม
บางครั้งมันก็สิเข้าไปให้เขามีโชคครับบางครั้งมันก็สิหลุดไปแต่ว่าหลุดไปแล้วมันก็บ่โดนกลับเข้ามาอีกคือเก่าเนาะ
ครับผม
ตามธรรมดามันก็เป็นจังซั่นนะครับ
แต่ก็เข้ามาหลายงวดแล้วหาหกงวดแล้วครับ
เออเข้ามาแล้วงวด ครับ แต่ว่าธรรมดามันนี่เข้ามานี่จักงวดจัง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 หลุดครับนี่
หกเจ็ดงวดแล้วครับ
โอ้หกเจ็ดงวด
แต่นี่งวดที่แปดครับ
งวดที่แปด
ครับ
ครับ <laughs> ในในแปดงวดนี่บ่มีหลุดจักเที่ยบ่ครับนี่โอ้ยโอ้ยสาธุสาธุขอให้เป็นคือความเป็นมาเนาะว่า
ครับบ่มีหลุด คันหลุดก็คือบางที่เลขจับคู่เหรอครับ แต่ว่าเลขไอ้ เลขวิ่งนี่บ่หลุดจักเที่ย
บ่หลุดจักเที่ย
ครับ
ครับกันเลขกันกันกันหลุดกันหลุดจับคู่เนาะ
ครับวิ่งเจ็ดล่องสี่ครับ
ครับ ครับงวดนี้วิ่งเกียรล่องซี ครับก็ ได้ยินแล้วนะครับ เอฟ ซี ทุกท่านก็หวังว่าคงสิได้ยินการสัมภาษณ์กับพ่อค้าเพิ่นนะครับเพิ่นก็ให้แนวทาง ให้ เอฟ ซี ที่เป็นแนวทางในสื่อสารกินแบงนะครับเป็นเลขเลขคำนวณของเพิ่นนี่ก็เลขวิ่งก็บ่รู้จักเที่ยนะครับ
ครับผม
เออเจ็ดงวดแปดงวดมาแล้วนะครับงวดนี้ก็หวังว่าคงสิเป็นคือเก่าเนาะ ครับก็ ก็ขอให้เป็นคือว่าเนาะครับเด้อเอาทวนอีกทีนึงยัน เอฟ ซี เพิ่นจำบ่ได้อันนี้เป็นเลขพ่อค้าเด้อครับเด้องวดที่สองของวันที่สอง พฤษภาคมหกหกนี่ก็ บนล่างนะครับเลขวิ่งมันก็วิ่งเจ็ด ขีดเส้นใต้ไว้เลยนะครับคือคือที่แน่ใจเลขเจ็ดนะครับกับเลขสี่นะครับ
วิ่งเจ็ด วิ่งเจ็ดล่องสี่ครับ
เจ็ดกับร่องสี่นะครับแล้วก็จับคู่ให้ก็มีสามเจ็ดเก้าเจ็ด
หาสี่
ห้าสี่หกสี่
หาสี่ ครับ
นะครับก็นี่เป็นเลขพ่อค้าเพิ่นนะครับให้พิจารณาย่านเมื่อเขาเด้อเป็นแนวทางซื้อสลากกินแบ่งของรัฐบาลนะครับ บางครั้งอาจจะเป็น เลขโชคลาภนะครับที่ผ่านๆมาก็ เขาอย่างจังเลยนะครับที่งวดผ่านมานะครับงวดนี้ก็หวังว่า คงสิเป็นคือเขานะครับก็ขอให้ เอฟ ซี แคปหน้าจอนะครับเด้อ นะครับ ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับพ่อค้าเด้อ
ครับ
ครับครับก็ขอให้ ร่ำรวยไปขายของก็ขอให้ประสบความสำเร็จนะครับได้ขายง่ายๆ
ครับผม
ได้พบคนหลายบ้านนะครับ
ครับครับ
ให้ปราศจากพยันได้โรคภัยทั้งปวงเด้อพ่อค้าเด้อ
ครับ
ให้ได้พ้อกันโดนๆเนาะเพราะว่า อาจจะได้ถามได้ให้แนวทางแก้กันเนาะครับเนาะ
ครับผม
ครับครับ
รถมาหันบางนี้ที่แม็กผมไปนะ
เออ ก็ก็ก็ไปขายน้ำเหมือนแม่นว่า
ขายน้ำแม่ขาว
เออคนหนูจักหลายเด้อแม่นบ่
พระเจ้าจักผมหลาย
ครับ แต่
เจ้า
บอกซื้อไปก็อาจสิ
ครับ <laughs> พระเจ้าจักผมหลายนะพ่อ
เออเนาะเออ เออเอาเอาขอบคุณหลายๆเด้อพ่อค้าเด้อเอาขอบคุณหลาย
ครับผมเพราะว่าพระยาทายหน้าผมน่ะ
ครับครับครับ
พระเจ้าจักผมหลาย
เออครับ
ครับ
ครับก็รอพ่อค้าเพิ่นตั้งหลายมือนะครับ ก็วัตมานะครับวัตเห็นนะครับมันเพิ่นก็มาให้นะครับ เลขพ่อค้าเพิ่นที่เด็ดๆนะครับ ที่เคยถือมางวดก่อนนี่เพิ่นก็ให้วิ่งหนึ่งตัวเดียวนะครับ จับคู่ให้ก็มีหกหนึ่งเจ็ดหนึ่งเก้าหนึ่งนะครับ ก็เข้าเต็มๆเลยนะครับ จับว่างนะครับ แต่งวดนี้เพิ่นก็มาอีกแล้วนะครับ งวดที่งวดที่สองนะครับที่ที่มานี่นะครับ เพิ่นก็ว่าถือมาเจ็ดงวดแปดงวดแล้วนะครับ อันนี้เป็นงวดที่สองที่มาให้ ผมเห็นนี่นะครับ ก็ในงวดวันที่สอง พฤษภาคมพฤษภาคมหกหกนี่ก็ ก็มีอย่างสี่นะครับ กับกระเรียกพ่อค้างวดที่สอง สองพฤษภาคมหกหกบนล่างนะครับ เพิ่นให้วิ่ง เพิ่นให้วิ่งเจ็ด แล้วก็ล่องสี่นะครับ แล้วก็มีจับคู่ แล้วมีสามเจ็ด เก้าเจ็ด ห้าสี่หกสี่นะครับ แล้วก็ส่วนที่ว่องไว้หรือว่าขีดเส้นใต้ไว้นี่ก็มี สามเจ็ด กับหกสี่ นะครับ ก็หวังว่าคงสิเป็นเลขโชคลาภนะครับ ที่งวดก่อนนี่เพิ่นก็ได้เด็ดๆเลยนะครับถือป่านจับว่างนะครับ อันนี้ผมได้เห็นงวดที่สองเพิ่นก็มาให้นะครับก็รอตั้งหลายมือนะครับยานบ่เห็นเพิ่นนะครับทั้งบ่ได้เอาเลขโทรเพิ่นไว้นะครับก็มีผู้คน ถามว่าให้ตามให้แน่เด้อเลขพ่อค้านะครับก็พอดีครับ ได้เห็นนะครับ นั่นก็ ก็เป็นที่แล้วครับก็หวังว่าคงสิ ได้เห็นแล้วนะครับ ครับก็ ผมเองใน คลิปนี้นะครับก็ที่ขอยุติลงเพียงเท่านี้นะครับขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับจงโชคดีทุกท่านนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ คือที่มีซ้ำนี้ นะครับพบกันในคลิปต่อไปสำหรับคลิปนี้โชคดีสวัสดีครับ